นะครับ my mata show wow นะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม จี ที เอ San ไปเล่นกันเลย เราจะเข้าไป ซิ่งสปีดรถกันนะครับ ตอนนี้ เราก็เริ่มออกมาแล้วนะครับ นี่เราจะ ไป ไอ้นี่ครับไปชวนเพื่อนมาแล้วเราจะไป เที่ยวนะครับ ต้องมาทางนี้ก่อนครับ แล้วก็ต้องเบรกอันนี้ครับ ก็ต้องไป ชวนเพื่อนมา โยโยจอจอโยจอ จริงๆก็เข้ามาสิเพื่อน
We got some work to put in. You down?
เข้ามาเร็ว
Do it. You ought to be shot for wearing old.
สามคน
Nice and cold. We gonna roll, homie, or what?
โย โจเข้ามา
Roll, Let's dude. Make it happen.
โจเร็ว
Put work in. Yeah, hey, man, take two hits and pass, dude.
เข้ามากันไป
We a whole lot of trouble. We was homies, man. You tripping.
เอ้ย เพื่อนหาย
Hey, bitch. Move that bucket!
อ๋อที่แชทนอน
Not exactly premium liquor, is it?
เราจะ ไปขึ้นรถเลย
Your car is whack. Whatever you say, punk.
ไปขึ้นรถกันเพื่อนๆ ไปทุกคนขึ้นรถ ด่วน
Not now! I wanna take a dump! Man, this is so ghetto.
เพื่อนเข้ามา
Pedal to the metal, C J. What's up?
ไป เราไปเที่ยวกัน เจ้าเจ้าไปชับแบบ ผมจะมีทางลัดไปเที่ยวโอ้ยโอ้ย
Hey, C J, what are you doing, man?
รถพลิกรถพลิก นี่ตรงมันนะครับ นี่กำลังบีบแต่นะครับ เออวันนี้ผมจะไปที่ กินนะครับ ทุกคนรู้จักนะครับ กินนะหมายถึงว่า ใครอยากไปเนี่ยนะ ไปพวกไปเที่ยวบิน เล่นพวกเกมเถื่อนเท ไปเที่ยวต่างๆเช่นต่างจังหวัดในเกม จี ที เอ แต่ก็ มันก็น่าจะหนุกอยู่ งั้นผมก็จะให้ คนที่มาเร็วๆแล้วกันนะ เราจะไป
You need a man like me,
กดคลิปกดไลค์ครบ ห้าพัน ไลค์ก่อนนะครับ จึงผมจะพาไปสนามบินครับ
Balloons, baby.
โอเคครับ ไปเลยครับ
You're not dreaming. You're not dreaming.
ตอนนี้แก๊งเรากำลังยิงตื้อตุยตูดอยู่นะครับพร้อมจะตุยตูดนายน้องน้ำชายได้เรื่องแล้ว ไปครับไปครับ อย่างนี้หนูก็เล่นโลก ชนเนี่ย นี่สิแพ้โอ้โหชนชนโอ้โหอ้วน ครับ อืม สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง เลขด่วนหนึ่ง จะไม่ต้องรอนะครับ เราจะไปเที่ยวเลย สารบานเบน บ๊ายบาย
Give me that.
เพื่อนเรา ไปแล้ว ไม่เพื่อนเรา จะไปสนามบิน เฮ้ยวันนี้วันนี้ ไม่ไปดีกว่า เราจะไปแล้ว แต่ว่ายังไม่มีรถนี่ปนแลนปนแลน รถ ลากไว้ เราจะกินกิน เราจะไปกินข้าวกันที่นครศรีธรรมราช ซื้ออะไรก็ได้ โอเคป้า ซื้ออะไรก็มาก็ได้โอ้โหรถบุกเลยยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย ลองแข่งรถได้ดีที่สุดในวันเดียว คนละเรื่องแล้ว Small week every day โอ้ ใช่เรื่องไหมเนี่ย ทำไมไม่ต้องเล่นเกมเถื่อนอย่างนี้มันจะ สนุกไหม อาจจะไปปล้นเครื่องบินกัน ไปสิครับ ดีมาก ผมจะใช้รถเบรก ไป สนามบินนะครับ เราจะไปเที่ยวไปไหนไม่ใช่นี่ ฮีฮาทีวี ผมจะลงคลิปวันไหนก็ได้แล้วแต่ผมนะครับ ให้ผมแล้วรู้ผมจะแคสเกมแล้วก็ไปพาเที่ยว พาเที่ยวนี่ผมไม่ค่อยรู้สึกไปเท่าไหร่ เวลาออกมา เฮ้ย เราจะลงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนะครับ ทิ้งตังเดึงตึงตะกระดิ บางทีมันก็ลงคลิปแกล้งคนมั่งนะครับ ตอนนี้ผมจะให้คนหนึ่งเล่นนะครับมันจะแบบว่า นี่เชียร์ผมนะครับ ของไม่ไม่ show wow เออเจ็บอีหลี ไปประตูสิครับ ลากไป ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
Sparkling M J.
อืมรู้สึกว่าเพลงมันจะมา เปิดเพลงสิ
Pikachu, I the Pokemon I'm ตุยตุ
คนละเรื่องละ ก็ใครมาเปิดเพลงแถวนี้ล่ะครับ มันน่าจะ พังไปเลย ว้า มันถือกระบองมาแล้วครับเอาเรื่องเลยครับ พวกผมก็มีพวกมีดนะครับ มาเลยเย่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  เย่ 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 มาเลยมาเลยมาเซมาเซ ตัวบัสกะเลอุปูบัสกะอะดูบัสกะ and uh, we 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 อ้าว สำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ